ไปดูบรรยากาศในช่วงเทศกาลกินเจนะคะม้าทรงโรงพระเอี่ยมกวงไต่ตี่ค่ะได้แสดงอิทธิฤทธิ์ลุยเศษแก้วในงานเทศกาลกินเจค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่โรงพระเอี่ยมกวงไต่ตี่เลขที่ 88 ซอยไมตรีตำบลปรุใหญ่ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2567 ก็มีการจัดพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้าประทับทรงโดยมีม้าทรงประทับทรงกว่า 14 ร่างค่ะเพื่อนำประกอบพิธีลุยกระบะแก้วของโรงพระเอี่ยมกวงไต่ตี่แห่งเดียวของจังหวัดนครราชสีมาและก็มีประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะคะให้ความสนใจเข้าร่วมพิธีค่ะ โดยบรรดาม้าทรงได้ร่วมกันประกอบพิธีลุยเศษแก้วโดยได้นำขวดแก้วมาตีให้แตกนะคะแล้วก็ใส่ในกระบะไม้ก่อนที่ม้าทรงจะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการเดินเหยียบเศษแก้วซึ่งมีความคมค่ะก็เหยียบด้วยเท้าเปล่านะคะสลับกันไปมาในแต่ละม้าทรง นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีม้าทรงบางร่างนะคะใช้ใบหน้าเนี่ยไถไปกับกองเศษแก้วหรือว่านำเศษแก้วมาลูบที่ใบหน้านะคะ ซึ่งก็หลายคนก็แปลกตาแปลกใจนะคะที่มายืนชมนะคะเนื่องจากว่าบรรดาม้าทรงทั้งหลายเนี่ยเมื่อได้ประกอบพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ ก่อนที่ ม้าทรงเนี่ยหลังจากทำประกอบพิธีนี้แล้วนะคะทางม้าทรงก็นำประชาชนที่ร่วมเทศกาลถือศีลกินเจเนี่ย ประกอบพิธีลุยเศษแก้วด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะพิธีลุย กระบะแก้วหรือว่าการลุยเศษแก้วเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพิธีค่ะคล้ายกับการลุยไฟหรือวิธีโกยโห้ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ที่เดินหรือว่าเล่นบนกระบะแก้วที่แตกเสมือนเป็นการชำระล้างความทุกข์ของร่างกายโดยให้ม้าทรงเป็นผู้นำที่ศรัทธาหรือกำลังมีเคราะห์เนี่ยเป็นผู้ชำระล้างแทนค่ะ